<coughs> โอ้โห รู้สึกตอนนี้รู้สึก พอดีเห็นนะครับสวัสดีผู้ชมครับ ผมคือ FreedomRocker ฮะ แล้ววันนี้ผมจะมาเล่น InTo TheBox นะครับ กล่อง <laughs> มันกล่องยังไงวะ อะไร แล้วไอชี้ชี้นี่คืออะไร นะครับ แล้วอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้โห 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 แน่นอนจริง โอ้อ๋อบล็อก อ๋อ อย่างนี้นี่เองฮะ เข้าใจแล้ว ก็คือว่า ไอ้ลูกศรชี้ครับ เห็นไหมไอ้ขาวๆเนี่ย มันจะไปตามไปตรงนี้ฮะ เราก็จะวิ่งไปเรื่อยๆฮะ ตอนนี้ รู้สึกว่ามันเป็นเพลง แล้วไม่งงกันเลยวะเนี่ย โอ้โห รู้สึก แปลกๆฮะ เวลาเล่นในตัวนี้ เอ้ากดคลิกซ้ายด้วย โอ้พุ่งพุ่ง โอ้โอ้โอ้แน่นอน แน่นอน เฮ้ยโอ้โห โอ้เริ่มเร็วแล้ว เริ่มเร็วแล้ว แน่นอนนะ แน่นอน ตาต้องไวฮะ ตาไม่ไวนี่แน่นอน เอ้ย โอ้โห ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย โอ้โห เร็วมาก เร็วมากเลยฮะ ตอนนี้จังหวะนี้ไม่ได้แล้ว ต้องพุ่งแล้ว ต้องติดไอพ่น ติดเจ็ตแน่นอน กลาง โอเคฮะ โอ้โห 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 ตามไม่ไหว ไปแล้ว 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 โอ้โห ยังอยู่ ยังอยู่ ยังอยู่ฮะ ยังอยู่ ไม่ได้เลย โอ้โห แล้วมันเร็วจริงๆนะเนี่ย ไม่ได้ โอ้โห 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 ครั้งแรก เป็นครั้งแรก เป็นครั้งแรก อ้า ไม่ไหวแล้ว เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอาใหม่ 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 เอาใหม่ฮะ ตึก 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 แหม ติดไอพ่นเหลือเกิน สุดยอด ช่างเจิดจ้าซะเหลือเกิน แหม โอ้ อะไรเนี่ย ช่วยช่วยโอ้โห โอ้โห ไอ้นี่ไปไหนเนี่ย จะเรียวไรไปไหน แน่นอน แน่นอนจริงฮะ เป็นการพุ่งที่ไม่มีการหยุดพักซะเลย ไม่มีการหยุดพักเลยฮะ อะไรก็ไม่รู้ มันช่างหลากสีซะเหลือเกินในตอนนี้ พุ่งได้พุ่งเอา พุ่งได้พุ่งไป ถ้าพุ่งได้ให้10 บาท โอ้เย่ กดรัวๆเลยฮะ จังหวะนี้ ไม่ได้เลย โอ้ย หลุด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 นะ ยังไม่หลุดนะ โอเค ยังได้อยู่ครับ โอ้ย กล่องมันทำให้ผมงงนะ ไม่ได้เลย เอา เอาอ๋อ เราก็แค่ไปตาม ลูกศรที่เราคิดว่ามันใช่ครับ แล้วเหลือมันก็ไม่น่าจะงงอะไรนะลูกศรมันก็บอกให้อยู่แล้วฮะ เราก็จะไม่ต้องไปงงอะไร นะครับ ตอนนี้ กลางฮะเอาบนดีกว่าฮะตรงกลางฮะ ขวาดีกว่า ล่างดีกว่าตรงกลางซ้ายดีกว่าเปลี่ยนทิศทางโอ้ยโอ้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  อย่าเปลี่ยนทิศทางเชียวฮะ งั้นรับรองงงแน่นอนตรงกลางกลางกลาง ขวาเอาที่ใกล้ที่สุดเอาที่ใกล้ที่สุดเอากลาง ซ้ายซ้ายใกล้สุด ซ้ายขวาใกล้สุด ขวาใกล้สุดกลางใกล้สุดนะฮะกลางอีกแล้วตอนนี้ไม่ได้แล้วโอ้ยโอ้ยโอ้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  my god จะเร็วซะเหลือเกินจะเร็วไปไหนเนี่ยโอ้โหจะโอ้โห โอ้ สุดยอดไปเลยครับตอนนี้ โอ้ยใครมาลองเล่นดูนี่เดี๋ยวจะรู้เรื่องเลยฮะโอ้โห โอ้โหนี่ถ้าไม่เซียนนี่ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว โอ้ my god โอ้ไปแล้วหลุดจังหวะ โอ้ แย่จริง เอาใหม่ฮะเอาใหม่ อย่างนี้เต้นได้เลยฮะจังหวะนี้เพลงจังหวะนี้ดีมาก นี่โอ้โห พุ่งไปโยกหัวไปแม่งชาวร็อกซะเหลือเกิน ก็รู้เลยฮะ ไป ต้องไปแล้วไหน โอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วโอ้โห เยี่ยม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 ไม่หลุดนะยังไม่หลุด โอเค จะเร็วไปไหนเนี่ย ต้องพุ่งเอาฮะ สมาธิดีมากตอนนี้ เอาพุ่งดิพุ่งดิไม่ได้เลยฮะตอนนี้ โอ้สมาธิต้องสมาธิแล้ว เริ่มเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วเนี่ยโอ้โหไม่ได้แล้ว หลุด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 อย่าหลุดเลยอย่าหลุดอย่าหลุดสมาธิอย่าหลุดฮะโอ้โหสมาธิต้องแน่วแน่มากเกมนี้ ไม่งั้นไปแน่เลย โอ้โหแรงธรรมดาก็เร็วอยู่แล้วจะพุ่งทำไมเนี่ยแน่นอนจริงโอ้ได้ สุดยอดเลยฮะตอนนี้ ไปแล้วไปแล้วเมาส์ไปแล้วฮะตอนนี้เมาส์ไปแล้วเมาส์ไปแล้ว ไวมากไวมากเลย ล่างฮะทางซ้ายฮะล่างฮะตรงกลางเลยฮะตอนนี้ กลางฮะกลาง กลางไม่ได้อย่าไม่ได้แดกคือ ไม่ได้แดกคือ อะไร จะโดแล้วฮะไม่โดไม่มีทางกินผมไม่ได้หรอกครับแค่นี้เอง โอเคเอาจริงแล้วดู จะรอดหรือไม่ ขวาฮะบนฮะ ขวาฮะ เอ้ยซ้ายโอเคเอ้ยไม่รถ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  โอ้แม่งเร็วซะเหลือเกินไม่ได้แล้ว ไหนเนี่ยทางไหนดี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 นี่นะทางนี้โอ้ทางนี้ทางนี้โอ้ อยากย้ายโอ้โห โอ้โอ้ my god จะเร็วไปไหนแล้ว โอ้โห ไปแล้วโอ้รอดได้ไงวะเนี่ยโอ้โหตาลายไปหมดเลย โอ้ ไม่ได้เลย เอาใหม่ฮะเอา สุดยอดนะ อย่างนี้ต้องมันซะหน่อยครับ สุดยอด โยก เอ้ยอะไรกดผิด แน่นอนจริงครับ เออ เออ เออเออโอ้โหสุดยอด จะเลี้ยวไลท์ไปไหน มันไปแล้วอะ ยอดยอด พอ โอ้งั้นสำหรับไอ InTo TheBox ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ